มีใครที่ทำการตลาดแล้วมันไม่เป๊ะไม่ปังทำธุรกิจแล้วมันไม่ดังสักทีเพราะเหตุผลที่ว่าเราอยากเป็นตัวเองอยากครีเอทีฟคือเวลาเราเห็นคนที่ทำธุรกิจแบบเดียวกันล่ะขายของเหมือนเรา เขาก็จะมี pattern ในการขายที่มันซ้ำๆที่มันใกล้เคียงกันมองไปทางไหนแล้วรู้สึกแบบตลาดอะดูแล้วมัน mass มันไม่ niche เราพยายามที่จะหาจุดขายไม่อยากไปซ้ำๆกับใครแล้วเราก็พยายามอยู่นั่นแหละแล้วเราก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีคนอื่นเขาขายกันไปถึงไหนแล้วเรายังหาทางขายไม่ได้เลยเพราะเราพยายามที่จะแตกต่างทาร่าเองอะเคยเป็นคนแบบนั้นค่ะสมมุติว่าเราทำ coaching ทำเพจให้ความรู้พัฒนาตัวเองทาร่าหันไปทางไหนก็จะเจอแต่พัฒนาตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วภาษาที่ใช้คำพูดพาดหัวอะไรอะไรก็ตามอ่ะมันดูแบบซ้ำกันไปหมดจนเราเองก็เบื่อทาร่าก็เลยพยายามที่แบบทำตัวให้มันไม่เหมือนคนอื่นนะคะพยายามหาจุดขายเป็นตัวเองนะคะจนกระทั่งทาร่าไปได้ยินเรื่องนี้มานะคะจอห์นคาร์ลตันนักเขียนโฆษณาดังมากๆนะคะแบบประสบความสำเร็จแบบเป็นโค้ชเป็นครูกูรูในระดับโลกและคำหนึ่งที่จอห์นคาร์ลตันเคยบอกว่า ถ้าคุณกำลังทำการตลาดอยู่และคุณยังไม่ได้ก๊อปปี้สูตรของผมผมว่าคุณอะ พลาดอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไปแล้วสูตรของผมเนี่ย มัน work ผมมีสคริปต์ผมมีขั้นตอนของผมให้แล้วก็ผมใช้เองมัน work ใครก็ตามที่ลอกผมไปอ่ะมัน work ถ้าคุณยังไม่ลอกผมแล้วคุณพยายามจะคิดวิธีที่ดีกว่าผมอ่ะคุณจะเสียเวลาและพลังงานในชีวิตไปมากเพราะฉะนั้นอยากได้โฆษณาดีๆเขียนตามสูตรของผมจะได้จบจริงๆแล้วทาร่าก็คิดว่ามันมันก็จริงแหละทุกวันนี้เราอยากทำธุรกิจออนไลน์แล้วเราก็มีโค้ชครูธุรกิจเยอะแยะมากมายถ้าเกิดเราเปิดใจเราลดอีโก้ตัวเองไม่ต้องเก่งมากก็ได้ไม่ต้องสร้างสรรค์มากก็ได้ไม่ต้อง niche มากก็ได้ถ้ามันมีสูตรอะไรที่มันตลาดตลาดเราหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วมันใช้ได้ผลเลยช่วยประหยัดเวลาช่วยประหยัดพลังงานมันทำให้ลูกค้ารู้จักเราเยอะขึ้นทำให้ความรู้ของเราได้ส่งต่อไปหาลูกค้ามากขึ้นเฮ้ยจริงๆมันก็โอเคนะมันก็ win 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 ด้วยกันทุกฝ่ายสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะคะคือเราอยาก niche เราอยากเป็นตัวเองเราพยายามครีเอทีฟถ้าเราลองแล้วมันไม่ work นะคะเราลองหาต้นแบบดีๆสักอันหนึ่งแล้วก็ไปลอกเขามาเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะอยากพัฒนาตัวเองอยากเติบโตในทุกด้านทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพการเติบโตทางจิตวิญญาณทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์นะคะฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ